กับศิลปินหนึ่งท่านที่มีเพลงเพราะเยอะมากเหลือเกิน
อืม
นะครับ แล้วก็มีความเคลื่อนไหวทางโซเชียลที่เราเห็นเขาถ่าย MV มา
เออ
ได้น้องสาวมาเล่น
ครับ
MV ด้วย
คุณสต๊อปใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้องนะฮะแต่ว่าจะเป็นอย่างไร
อ่า ครับ
ผมว่าวันนี้พิเศษหน่อยดีกว่า
ทำไม
ให้เจ้าตัวเขามาบอกเอง
เราจะโทรคุยกับเขาไงเหรอ โอเค
ว่ามีความพิเศษอย่างไร และตอนนี้เขาอยู่ในบ้านเขาตอนนี้นะครับผมยังมาไม่ถึง
เขาไม่มาหาเราวันนี้
เขายังมาไม่ถึง
เขาจะมาหาเราวันพุธนะครับ
นะวันพุธนี้เจอตัวจริงของต้น
เออ
ธนษิตแต่ว่าวันนี้
ครับ
จะได้คุยกับต้นฝดๆตรงนี้
อ่า
นะครับ ได้คุยกับเราสองคนนี้ถือว่าเป็นบุญของต้นจริงๆนะครับผมนะฮะ
เดี๋ยว รู้ของพี่ต้นด้วย
ที่ได้มีโอกาสคุยกับเราตรงนี้
ครับผมเดี๋ยวคุยกับพี่ต้นดีกว่า
มาคุยกับต้นดีกว่าสวัสดีครับต้น
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ต้น ธนษิตต้อนรับเข้าสู่สยามเด็กเล่น พลัสนี
พลังงานล้น่เหลืออะไรกันเบอร์นั้นนะ
นะธรรมดาจ้ะ
พี่ต้น
นะ
พี่ต้นครับ
สวัสดีครับ
ทำไมวันนี้ไม่มารายการผมครับ
สวัสดีมารายการผมตอนนี้พี่เดินสายวิทยุอยู่ทั้งวันเลยเนี่ย
อ๋อ
แต่เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเจอกันเรา
อาทิตย์นี้
พรุ่งนี้ใช่ไหม
พรุ่งนี้
อ๋อพุธนี้โอ
มา
วัน
เค
เลย
พุธวันพุธ
ฉันงงกับชีวิต
วันพุธ
วันพุธ
ตัวเองแล้วตอนเนี้ย
วันพุธตัว
งง
วันพุธ
งานแน่นงานแน่น
โอเคโอเค
จะมีงงนิด
โอเค
ครับผม
นึงนะฮะต้นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งศิลปินที่มี
จ้า
อืม
เพลงฮิตเยอะมากๆเลยทีเดียว่
ใช
นะฮะ
ขอบคุณครับ
จริงๆแล้วเนี่ยเราเพิ่งจะเขาเรียกว่าอะไรนะในหลายๆสื่อเนี่ยนะแค่เรานี่กำลังมาเลย
ครับ
ครับ
ใช่ไหมแต่ใจร้อนอ่ะ
อืม ปล่อยเพลงใหม่
เอ๊ะ
ปล่อยเพลงใหม่อีกอ่ะ
ปล่อยมาอีกแล้ว
เออ
เพลงกำลังทำงานอยู่เลยแค่เรากำลังวิ่งพุดปาดอยู่เลย
เพลงเก่ายังโปรโมทไม่จบเลย
ใช่ใช่ ใช่นี่เป็นเพลงปิดอัลบั้มนะครับก็เลยส่งมาเลยไหนๆก็ไหนๆ
นะฮะ
อ่
แล้ว
ดีกว่านะจะ
า
ได้ครับ
ได้ทำอัลบั้มหน้าอีก15เพลงรอไว้
15เลยเหรอ
15เลยเหรอ
ใช่
อ้าวเพลงนี้รู้ยังใช่ไหมครับพี่ต้น
ใช่ครับ
เป็นไงเห็นว่าได้พี่สต๊อปเนี่ยมาร่วมงานด้วย
ใช่ MV นี้เนี่ยคือมันคือเพลงนี้มันจะมีท่อนผู้หญิงเราก็เลย คิดใครนะที่จะเต้นได้ด้วยซิงได้ด้วยอะไรเงี้ยเราก็เลยโอเคคนใกล้ตัวเรานี่แหละน้องสาวเรานี่แหละเอาสต็อปนี่แหละมาเป็น guest ใน MV นี้อะไรเงี้ยครับ
ใช่เพราะว่ากดค่าตัวสบายเลย
ครับผม
นะฮะ
ไม่เสียครับ
ไม่เอานี่ไม่ได้กดนะนี่ไม่ให้เหรอ
อย่าไปบอกครับพี่
ไม่เป็นไรก็บอกว่าบอกสต็อปว่าเดี๋ยวเหมารวมของพี่ไป
อ๋อแล้วค่อยมาหารตังกัน
ตรงจุดนี้ถูกต้องเดี๋ยวไปหารกัน
อะไรอย่างนี้
ครับผม
รู้ยังเนี่ยมันจะเป็นคำที่เราเห็นในโซเชียลบ่อยไม่รู้ว่าแรงบันดาลใจมาหรือเปล่า
ใช่ ใช่
อืม
คือเวลาเราคิดแคปชั่นใน Instagram
อืม
เช่นเพลงใหม่ต้นมาแล้วนะจุดจุดจุดรู้ยัง
รู้ยัง
นี่
อ่า
ใช่ป่ะความหมายคล้ายๆกันป่ะ
ใช่มันคืออันเดียวกันเลยครับมันคือที่มาที่เดียวกันเลยคืออย่างแรกอย่างที่พี่พูดเลยคือมันเป็นคำที่คนใช้กันบ่อยในโซเชียลเน็ตเวิร์ก
อ๋อเหรอ
อืม
และอันที่สองคือตัวต้นเองนี่แหละก็ใช้บ่อยเหมือนกัน
อ่า
ใช่เราก็เลยแล้วเราก็ให้โจทย์คนแต่งเพลงไปคือพี่แอมเนี่ยนะครับเขาก็ให้โจทย์ไปว่าพี่อยากได้เพลงแบบ
ครับ
แอบชอบเพลงความหมายดีๆไม่เอาเศร้าไม่เอาอกหัก
อ๋ออ่าอ่า
แล้วเป็นเพลงมีจังหวะมี groove มี beat แล้วก็แต่งถึงคนที่แบบว่าเหมือนแอบชอบแต่ไม่กล้าบอกทำยังไงดีอะไรเงี้ยเขาก็เลยเขียนเพลงนี้มาให้ว่ามีคนชอบอยู่นะรู้ยังอะไรเงี้ย
ครับ อ๋อแล้วตอนนี้มียัง
ตอนนี้เหรอยังไม่มีเลย
เออ
แน่
เออเออเออ
โสดนะรู้ยัง
เออโปรดจีบ
โสด จีบได้นะรู้ยัง
เอาเพลงนี้พี่ต้นได้ใครมา produce ครับ
คน produce ไม่ใช่ใครอื่นเลยครับคุณแป๊บธนพลคุณแป๊บ AF นี่แหละ
อ๋อเหรอ
อ๋อแท็บจันแท็บเรา
ใช่
บ้านใกล้เรือนเคียงประหยัดงบอีกห่นึ่งคนนะครับ
ใช
แต่ว่าถือว่าเป็นเพลงถนัดของแท็บเหมือนกันนะแบบนี้เนาะ
R&B เนาะ
ใช่ใช่คือคุณแป๊บเขาจะถนัดฮิปฮอป R&B อะไรของเขาอยู่แล้วไงแล้วเราก็ฟังเพลงค่อนข้างจะเป็นแนวใกล้เคียงกันเราก็เลยคุยกันนานแล้วว่า
ใช่
อยากจะร่วมงานสักครั้งหนึ่งก็เลยมีโอกาสเพลงนี้เนี่ยแหละครับ
อ่า
ครับผมนะพอมาร่วมงานจริงๆก็รู้สึกลำบากใจมากนะครับเพราะว่าแท็บ
ครับ
แป๊บมันนั้นคือแป๊บลำบากใจกับเรานะไม่ใช่
แล้วเป็นไงการร่วมงานกันกับพี่แท็บ
สนุกครับสนุกคือคุยกันง่ายคือค่อนข้างที่จะ คือคุยกันแล้วมันแบบการตัดสินใจมันค่อนข้างไปอย่างเร็วอ่ะคือเรารู้อยู่แล้วว่าคุณเราชอบอะไรคือแป๊บเขาก็จะรู้อยู่แล้วว่าเราชอบแบบไหนอะไรเงี้ยแล้วก็พอส่ง
อ่า
reference ไปพอ brief ไปว่าอยากได้ groove ประมาณนี้ beat ประมาณนี้เขาก็จะไปจัดหามาเลยเขาเป็นคนทำดนตรีอะไรเงี้ย
อ๋อ
นี่
เรียบร้อยอะไรเงี้ยครับ
นะครับเป็นผู้จัดนั่นเองนะครับไปจัดหามาให้เราเลยนะครับ
ครับผม
ใช
ง่ายดี
ผมนะฮะ
่
ง่ายดีเฮ้ยเพลงนี้เห็นเขามีเต้นด้วยนี่ใช่ไหมพี่ต้น
เต้น
ใช่แล้วครับ
พี่ต้นเต้นป่ะ
เต้นครับ
เต้นสิเต้นกระจายเลยเดี๋ยวได้ดูใน
อ๋อ
MV ก็แล้วกัน
อ่าโอเค
นะแล้วก็เดี๋ยววันพุ่ธต้นมาเต้นสดๆให้ดูแล้วกัน
ใช
ครับ
โอ้
โอเคนะพี่
นะฮะ
โอเค
ต้นนะ
ได้เลย
ต้นครับผมเดี๋ยวเราจะ premiere MV ของต้นครับที่สยามเด็กเล่น
ครับ
plus ที่แรกใน3โลกครับผม
ครับ อืม
ใช่แล้วใช่เลย
นะฮะ อยากให้ต้นช่วยส่งเข้าเพลงตัวเองสักหน่อยครับผม
ได้เลยครับก็ตอนนี้นะครับ MV เพลงรู้ยังนะครับที่หลายๆคนรอคอยกันเนี่ยก็มาแล้วก็ premiere ที่สยามเด็กเล่นพลัสเป็นที่แรกเลยนะครับ MV นี้เนี่ยก็จะได้เห็นอะไรแปลกๆใหม่ๆเยอะเลยต้นไม่เคยได้เต้นที่ไหนเลยที่นี่เนี่ยเป็นที่แรกเลยแล้วก็ใน MV นี้นะครับแล้วก็มี Special Guest คือน้องสต๊อปมาเต้นให้ด้วยยังไงก็
อืม
ไปตามชมเพลงนี้กันเลยดีกว่ารับรองว่าถูกใจหลายๆคนแน่นอน
ได้ครับและนี่คือรู้ยังจากต้น ธนษิตต้นขอบคุณมา
เย้
ก
ขอบคุณครับพี่ต้น
ไปดูกันเลยครับ